โอเค สวัสดีทุกคนด้วยนะครับ วันนี้ผมจะมาพูดเกี่ยวกับอัปเดตใหม่ใน YBA นะครับ ก็ YBA ได้เอาระบบเทรดเข้ามาในเกมแล้วนะครับ ก็เดี๋ยวผมจะสอนวิธีการใช้นะครับ อย่างแรกเปิดมาตรงนี้นะครับ setting แล้วก็ใส่ชื่อนะครับ เดี๋ยวผมจะใส่ชื่อเพื่อนของผม ก็พอเทรดแล้วหน้าเทรดจะเป็นประมาณนี้นะครับ อันนี้จะเป็นเทรดของหมวก อันนี้จะเป็นเทรดของไอเทมนะครับ แล้วก็อันนี้เป็นเทรดของ stand ก็ผมมีช่องเก็บ stand แค่สองอัน เพราะฉะนั้นก็เทรดได้แค่สองตัวนะครับ stand ที่เราจะเทรดได้จะเป็น stand ที่มาจาก Arrow กับโลกาธรรมดาเท่านั้น ของผมสองตัวนี้ได้จาก Redeem Arrow กับ Redeem โลกานะครับ มันก็เลยเทรดไม่ได้ ก็ เดี๋ยวผมจะทำให้ดูนะครับว่าถ้าเป็น stand ธรรมดามันจะเทรดได้
お前は嘘を言った。
โอเคเดี๋ยวผมส่งเทรดไปให้เพื่อนผมอีกรอบนะครับ โอเค ก็ส่งเทรดมาอีกรอบนะครับ คราวนี้ผมใช้ stand ธรรมดา นี่ เห็นไหมครับ มันเทรดได้แล้ว ถ้าเกิดอีกคนนึงไม่ได้ให้ stand มาเหมือนกัน แล้วช่องเก็บ stand เขาเต็ม มันก็จะเทรดไม่ได้นะครับ แล้วก็มีกิจกรรมเกี่ยวกับคริสต์มาสอีก เดี๋ยวผมอธิบายทีหลังนะครับ ก็ไปแล้วครับ